สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ความรักแล้วก็เลขมงคลในเดือนพฤษภาคมนะคะ 2567 ชาวกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม อันนี้หมอมิตรอ่านทางโหราศาสตร์ไทยวันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้หมอพูดตลอดเลยว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่าน มันคงไม่สามารถไปตรงกับทุกคนได้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นแง่คิดเนาะ นะคะอะไรดีๆก็เก็บไว้ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วย หรือถ้าคุณไปผูกดวงอยู่ลัคนากรกฎก็ดูได้นะคะ มารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ใบแรกของคุณหนึ่งไม้เท้าหนึ่งไม้เท้านะคะ คุณเห็นหมู่บ้านไหมคะแสงทองส่องอำไพหมอมินว่า วันใหม่ นะคะย่อมดีกว่าเมื่อวานหมอไม่อยากให้คุณถ้าคุณทุกข์ใจอะไรมาหมอว่าวันพรุ่งนี้ย่อมดีนะคะตรงนี้อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปหนึ่งทุกอย่างคือการเริ่มต้นใหม่บางคนอาจจะได้มีโปรเจกต์ใหม่เริ่มงานใหม่รับตำแหน่งใหม่หรือได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ก็ได้นะคะตรงนี้นะ8ไม้เท้าคือการคุยการสื่อสาร9ไม้เท้านะคะคุณยึดมั่นคุณถืออะไรเนาะความรักที่ผ่านมาเราทุกข์ใจมากเลย นะคะ6ถ้วยนะคะสิ่งเดิมๆสิ่งเก่าๆนะคะ4ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้า การบล็อกการปิดกั้นอะไรไว้นะคะตรงนี้นะ10ไม้เท้า นะคะ เด็กถือเหรียญ The Sun Queen ถือถ้วย10ถ้วย Wheel of Fortune นะคะ The Lover 9ถ้วยภายใต้สำรับ มาดูกันนะคะเป็นอย่างไร คุณคุยกับใครบ้าง The Wheel นะคะ Wheel คือ กรรมจักร Wheel คือดาวพฤหัส Wheel คือโชคชะตา ถ้าเป็นความรักนะคะหมอก็จะพูดตามไพ่เลยนะคะไม่ต้องพูดอะไรนอกเหนือนั้นคือ บุญธรรมกรรมแต่งใช่แล้วไม่แคล้วกันถ้าไม่ใช่มันต้องหมุนเวียนมันเป็นวัฏจักรที่เราต้องจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีที่สุดหมอไม่ได้บอกว่าต้องไปหาใครหรอกการเริ่มต้นรักตัวเองนะคะ อย่าไปทุกข์ใจมากมายนะเพราะหมอเห็นคุณเป็นเดอะแบกเหนื่อยมากกับความรักเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทให้ความรักเราทุกข์ใจมากนะคะตรงนี้นะ The Lover ดวงมีเสน่ห์นะคะคุณคุยกับใครบ้างเนาะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะตรงนี้ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน ธาตุไฟเมษสิงหนูเด็กถือเหรียญธาตุดินกับมะสมมังกรคนอายุน้อยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอไม่รู้ว่าคุณแปลทิทานขอพรอะไรไว้ นะคะตรงนี้ถ้าคุณถามว่า ขอพร นานแล้วนะหมอไม่เจอนะคะตรงนี้ยังไงคืออย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามความรักหน้าที่การงานไม่ใช่เราไปหยอดตู้วันนี้ พรุ่งนี้ขอให้เรามีโชคขอให้เราดีขึ้นคือทุกสิ่งทุกอย่างบุญ ความดีมันก็เป็นความดีวิบากกรรม มันก็ยังเป็นวิบากกรรมแต่เขาจะส่งผลเมื่อถึงเวลานะคะคนที่ใช่ อาจต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วยก็ได้นะคะตรงนี้แต่วิวก็คือ โชคชะตาพรหมลิขิตวันหนึ่งหมอว่าคุณจะได้เจอคนที่ใช่สำหรับคุณอะไรที่มันเหน็ดมันเหนื่อยเราพยายามแล้ว วันหนึ่งมันต้องจบเราก็ต้องยอมรับนะคะถึงแม้จะทำใจ ได้ไม่ได้ก็ตามวันหนึ่งมันก็ต้องจบไปเพื่อให้เราได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ นะคะ The Sun นะคะแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์เห็นไหมคะดวงอาทิตย์ตรงนี้ นะคุณจะเปลี่ยนผ่านอะไรบางอย่างอะไรที่มันเคยเหน็ดเหนื่อย10ไม้เท้าน้องงานก็เหมือนกันคุณจะได้ ประสบความสำเร็จโอกาสใหม่โอกาสทางการเงินโอกาสประสบความสำเร็จคนให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เราทำไม่มีใครแย่ตลอดไปหรอกค่ะความรักก็เช่นกันมาดูที่ผ่านมานิดนึงคุณเป็นอย่างไรบ้าง7ไม้เท้าขึ้นมา2รอบละ ไพ่ใบนี้หมายถึงการปิดกั้นการบล็อกกันไปหรือถ้าไม่บล็อกก็อย่างน้อยคือนิ่ง ไม่ได้คุยมีกำแพงนะคะ The Judgment เนาะนะคะ คือ Judgment ก็เป็นไพ่วิบากบางคนเจอกันเพราะมันเป็นวิบากมันจรมาเจอกันมันไม่ใช่มันต้องจบกันไปนะคะตรงนี้นะแต่ถ้าใช่ก็คือยังอยู่5ดาบความห่างเหินเปลี่ยนไปหรือการขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง นะคะ10ถ้วยบางท่านเป็นความรักที่คุณคบกับเขาให้ความรักความเติมเต็มทุกอย่าง หรือเป็นสถานะครอบครัวแล้วแต่เขา The High Priestess เนี่ยคนเกิดวันจันทร์เขาไม่เคยชัดเจนกับเราเลย Hangman เป็นความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่นกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง นะคะ The Devil นะคะมังกรลัคนามังกร Strength สิงห์ลัคนาสิงห์ Knight ถือเหรียญแล้วก็สี่เหรียญนะคะ ความรักบางคนอาจจะเป็นความรักที่อยู่ไกลไหมมีปัญหาความไม่เข้าใจแล้วก็นิ่งเงียบกันไปหรือบางคน The Devil เขาเจ้าชู้ คุณคบคุณคุยกับเขาเขาก็มีพันธนาการกับสิ่งอื่นอย่างอื่นดึงใครเข้ามาหรือเราเข้าไปในความสัมพันธ์ผู้อื่นที่เขายังไม่ได้จบกันนะคะเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้ นะคะตรงนี้นะบางคนก็นิ่งเงียบหายกันไป นะบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจความขัดแย้งอะนะคะ มาดูกันบ้างถ้าความรักไหนที่ไม่ชัดเจนคุณเหนื่อยแม่หมอว่า บางคนมันถึงเวลาแล้วหรือเปล่านะคะ มาดู ปัจจุบันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยหรือคนที่เป็นประเด็นนะคะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎนะ สี่ดาบ Hanged Man ห้าไม้เท้า King ดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะเจ็ดถ้วย Queen ถือถ้วย นะคะสามถ้วย The Death Knight ถือดาบ The Emperor เด็กถือเหรียญ Magician นะคะหนึ่งไม้เท้าเนาะแล้วก็ The Sun ขึ้นมา หมอพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ คนโสดหนึ่งนะหนึ่งไม้เท้าขึ้นมาในใบแรกของคุณ นะคะ หนึ่งนะคุณอาจจะได้เจอในสถานที่ใหม่ๆ เช่นเราไปลงเรียนคอร์สอะไรใหม่ๆ ไปเรียนคอร์สไปเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราอยากเริ่มอะไรใหม่ๆ บางคนก็ไปลงเรียนคอร์สเพื่อหาความรู้ใหม่ๆก็ได้ นะคะ ตรงนี้เด็กถือเหรียญอาจจะเป็นคนที่อายุแตกต่างกับคุณ ถ้าคุณไม่อายุน้อยกว่าเขา เขาก็อายุน้อยกว่าเรา นะคะก็คือแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้ The Emperor ราศีเมษลัคนาเมษเป็นลูกครึ่งก็ได้ หรือทหารตำรวจนายพลนายพันได้เจ้านายเราก็ได้นะคะ ถ้าเป็นลูกจ้างเขาก็คือเขาก็อาจจะมีหน้าที่การงานโตกว่าเรา นะคะ ตรงนี้ The Emperor แล้วอาจจะเป็นต่างชาติได้ด้วย The Death เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ได้ด้วยนะคะ The Chariot คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางการขนส่ง ชิ้นส่วนรถยนต์ เป็นแอร์เป็นสจวตก็ได้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับเครื่องบินก็ได้นะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับความเร็วของรถก็ได้ The Magician นะคะ The Magician เป็นดาวพุธคนเกิดวันพุธเนาะ การสื่อสาร นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะทางออนไลน์ก็ได้ หรือคนที่เป็นนักแปลภาษาเป็นนักโหราศาสตร์นะคะได้ด้วย The Sun นะคะ คนนี้โดดเด่นนะ มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นออกมาก็ได้ ตรงนี้นะคะ แล้ว The Death หมายถึงคนเดิมๆได้ด้วยนะ ส่วนคนที่มีประเด็นนะคะ หมอพูดเลยว่า คุณห่างกันออกมาเนาะจบออกมา อาจจะเป็นเรื่องสามเศร้าเขาคุยกับใคร เขาไปคุยกับใครนะคะ ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้าดึงเข้ามา อยู่ในกลุ่มเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเพื่อนในสายงาน คนใกล้ตัวเขาเนี่ยแหละค่ะที่เขาไปดีลกัน ไปกินไปเที่ยวไปเล่นไปดื่มความใกล้ชิดทำให้คุย แต่เดททำไมขึ้นมาแล้ว แปลว่าหมอว่ามันเป็นความรู้สึกที่ฉาบฉวยมากกว่าเล่นๆไม่ได้จริงจัง แต่ไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะคะที่หมอพูดตามไพ่ของหมอออกมา ความสัมพันธ์นี้ มันจบเหมือนกันนะของเขา หรือเขาอาจจะมีคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเยอะเป็นคนคุยเยอะ แต่ว่ามันไม่เคยชัดเจนอะถ้าไปคุยกับใครแม่หมอว่า มันก็ไม่มีความรักจริง มันไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณนะตรงนี้นะคะ หรือบางคนเป็นปัญหาความคำพูดนะที่ตรงที่แรง ที่เป็นปัญหาเนี่ยขัดแย้งความไม่เข้าใจ บางคนก็มีคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณทำให้นิ่งเงียบไป แม่หมอว่าเขายังไม่ได้ไปไหนนะเขายังคิดถึงคุณอยู่ นะคะ ตรงนี้ มาดูกัน แต่ถ้าหมอพูดอีกนิดนึงนะ ถ้าคนคนนี้ไม่เคยชัดเจนกับคุณเลย ไปไปกลับกลับวนวนเวียนเวียนหลายรอบแล้ว อย่ามันเป็นวิบากกรรมหมอว่าคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณจะเริ่มคิดได้ ไตร่ตรองในความรักความสัมพันธ์ว่าเฮ้ยที่จริงเราก็เป็นคนที่มีหน้าที่การงานมีเงินมีความมั่นคงมีความเติมเต็มมีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่ดีหมอว่าคุณจะมุฟจากตรงนี้ คุณมีโอกาสได้พบเจอความรักครั้งใหม่นะคะ10ถ้วยคนที่เข้ามาเติมเต็มให้กับเรานะคะคนที่โชคชะตานำพามาคนที่คุณสร้างบุญเกื้อหนุนกันมาคุณจะได้พูดได้คุยคนนี้เป็นคนโดดเด่นทีเดียวแหละดวงคุณจะมีเสน่ห์6ถ้วยมีคนเดิมๆบางท่านวนกลับมาด้วยนะ กรณีบางคนเนี่ยอาจจะเป็นทั้งคนเดิมที่วนกลับมาแล้วมีทั้งคนใหม่ด้วยแต่หมอว่าคุณจะเลือกได้เลือกความรัก คนที่ซื่อสัตย์คนที่ทุ่มเทให้กับเรา มาดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณบ้างนะ คนคบคนคุยหรือคนมีประเด็น คิงเหรียญ นะ1ถ้วยนะ The Magician The Empress The Judgment Justice ชตุลลัคนาตุล1ดาบ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู1ไม้เท้า นะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ The Hermit กระโดดออกมา ให้ตรงนี้ Hermit นี้ชาวกันลัคนากัน Knight ถือไม้เท้าเนาะ5ถ้วย ไพ่ใต้สำรับ King ถือไม้เท้าหมอพูดถึงคนโสดก่อนนะ คนโสดนะคะ หมอจะ คุณจะรู้สึกถูกชะตารู้สึกดีกับคนคนนี้นะคะ เป็นไพ่ตีคู่ออกมาความหมายของหมอมินคือแน่นอนล่ะคนเราชอบหรือรู้สึกดีต่อกัน มันเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบเช่นบางครั้ง เขารู้สึกดีกับเราเขาคงไม่ได้ไปตามจีบคุณแล้วก็ไปตามสะกิดผมชอบคุณมันก็จะเกินไป นะคะถ้าคุณอยู่ในสายงานหรือน้องๆนักศึกษาที่เรียนอยู่ นะมีเพื่อนมีคนเยอะแยะมากมายทำไมเขาชอบดิวชอบคุยกับเราปรึกษาหารือกับเราเขาอาจชวนเราคุยก็ได้หรือจุดเริ่มต้นของความรู้สึกดีคือเราคุยกันแล้วเรารู้สึกถูกชะตาต้องใจคุยกันได้หลายเรื่องแล้วมันมีความเข้าใจเริ่มจากตรงนี้เริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกมันจะชัดเจนขึ้นเริ่มจากคุยดี คุยแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันดีมันก็จะเริ่มรู้สึกชอบกันเป็นความรู้สึกที่ถูกนะคะ ตรงนี้นะหมอมินว่าจะมีคนเข้าหาคุณคนคนนี้เขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณมาแต่อดีตภพชาติ นะคุยแล้วรู้สึกโอ๊ยทำไมคุณเหมือนเคยเจอกันมาแต่อดีตภพชาติแน่นอนล่ะคนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ The Empress นะคะแม่หมอบอกเลยว่าบางคนอาจจะเป็นอายุที่แตกต่างนะคะอายุน้อยกว่าเราหรือเราน้อยกว่าเขามากอย่างนั้นนะคะ แล้วก็คนนี้อาจจะเคยเสียใจเจ็บปวดมาก่อนก็ได้นะคะตรงนี้นะ ความรักของเขาเขาจะให้ความรักความยุติธรรมกับคุณถ้าสองใบนี้ หมอมินว่าเป็นคู่ที่เคยสร้างบุญเกื้อหนุนกันมาอธิษฐานขอพรตามกันมานะคะ คุณจะมีคนที่เข้าใจเรียนรู้กันไป แต่ถ้ากรณีคนมีประเด็นคนที่เงียบไปเนี่ย แม่หมอว่าต้องมีคนที่นิ่งเงียบไป ต้องการอะไรบางอย่างต้องการคำตอบ Judgment แม่หมอว่าเขารู้สึกเสียใจรู้สึกผิดอะไรบางอย่างหรือ แม่หมอว่ามันจะเกิดการตื่นรู้หรือการเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะถ้าไม่เข้าใจกันแม่หมอว่าเขาจะมีความเข้าใจ นะคะจัตติคือเห็นไหมความยุติธรรมเนี่ยเราทำดีแค่ไหนเมื่อก่อนไม่เห็นแต่ตอนนี้เริ่มมาเห็น เริ่มอยากกลับเข้ามาคุยมาเคลียร์มาชัดเจน ได้พูดได้คุยหรือเข้าไปคุยกับใครก็ไม่รู้แหละมันไม่ใช่สำหรับเขาเห็นไหมไพ่ตีคู่มาคุณใช่ที่สุดหมอมินว่าจะมีคน ที่เคยหายไปก็ได้นิ่งเงียบกันไปมีโอกาสกลับเข้ามาเริ่มต้นดีลกันใหม่สานต่อกันใหม่เข้าใจกันมากกว่าเดิมนะคะตรงนี้นะ แต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกทุกคนทุกท่านคือ ถ้าคนคนนี้วนกลับมาหลายรอบแล้ว แล้วไม่เคยชัดเจนกับคุณทำร้ายจิตใจคุณมันถึงเวลาที่คุณจะต้องตื่นรู้เช่นกัน ว่าเฮ้ยเรา นะคะหัวใจเรามีดวงเดียว เราจะให้คนคนนี้ทำร้ายจิตใจเราหรออะไรประมาณนั้นนะคะ มาดู action บ้างนะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร หนึ่งไม้เท้าคุณก็รักตัวเองมากขึ้นนะ ช่วงนี้ไม่ได้เงินก้อนใหญ่หรือทำธุรกิจบูมนะคะสิ่งที่คุณคาดหวัง นะคะตรงนี้นะบางคนแม่หมอบอกเลยว่า อะไรก็ตามแม่หมอเชื่อว่ากรกฎเหนื่อยมาเยอะ แต่สิ่งที่คุณทำ เห็นไหมคะวิวคือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นวัฏจักรอะไรที่มันเคยแย่มามันจะต้องดีขึ้นแล้วดวงจะเริ่มปรับเปลี่ยนเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยดีมากดีน้อย มันขึ้นอยู่กับหนึ่งนะคะความพยายามคนเราไม่เหมือนกันต้นทุนแล้วต้นบุญวาสนามันไม่เหมือนกันนะคะตรงนี้ นะคะ แต่สิ่งที่หมอบอกก็คือมันสร้างบุญนะคะ สร้างบุญเริ่มจากเล็กๆก็ได้นะคะสวดมนต์เจริญภาวนาดูแลคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นบุญมหาศาลแล้วนะคะตรงนี้คุณจะได้เงินก้อนหรือทำธุรกิจช่วงนี้บูมรักตัวเองมากขึ้นที่จริงอะ ดวงคุณมีเสน่ห์มากนะ7ถ้วยเนี่ย นะคะมีคนรอคุณอยู่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เพียงแต่เราอาจจะยังวนเวียนกับสิ่งเดิมๆก็ได้ นะ The Judgment นะถ้ามันไม่ใช่แล้วมันอยู่แล้วทุกข์มันไม่เคยชัดเจนวนไปเวียนมาไม่รู้กี่รอบแล้วมันถึงเวลาที่คุณตัดสินใจนะคะ ตรงนี้นะ เด็กถือไม้เท้านะคะ ไนท์ถือเหรียญ10เหรียญโอ้โหได้เงินก้อนใหญ่ นะคะถ้าใครรอขายที่ขายทางก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้นะ นะคะแต่ว่าไพ่พระขึ้นมาไฮโลแฟนเนาะพฤษภลัคนาพฤษภ หมอมินขอทายแบบนี้นะคะว่า มีคนเดิมๆนะไพ่ตกตำแหน่งอนาคตใบที่6ด้วย ส่วนใบที่10เป็นใบที่ตกตำแหน่งดีด้วยนะคะใบที่10อนาคตใกล้ๆจะมีคนเดิมๆถ้าใครไม่เข้าใจมีโอกาสได้กลับมาปรับจูนเข้าหากัน หรือมีคนเดิมกลับมาง้อมาพูดมาคุยมาสื่อสารกับคุณ แต่คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเข็ดก็ได้นะบางคนเอ๊ะฉันเสียใจอ่ะเจ็บปวดมาเยอะมันขึ้นอยู่กับคุณคุณจะใจแข็งขึ้นนะคุณจะดูถึงผลการกระทำเขาแล้วกันคุณอยากได้ความรักที่ศีลเสมอเราความรักที่ดีงาม แต่ถ้ากรณีคนโสดแน่นอนละค่ะ คุณจะได้เจอ2ถ้วยคนที่จะเข้ามาทำให้เราเติมเต็มและมั่นคง10เหรียญคือความมั่นคงทรัพย์สินเงินทองถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึก10ถ้วยเหมือนกันคนที่จะเข้ามาทำให้เราอบอุ่นคนที่เติมเต็มเป็นความรักที่ ก้าวไปด้วยกัน ก้าวทีละบันไดแต่มั่นคงอาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือคนทางไกลบางคนก็จะเจอในสายงานบางคนอายุที่แตกต่างคุณ นะคะคนนี้ก็อาจจะเคยเจ็บเคยเสียใจมานะคะตรงนี้แต่ความรัก นะคะ มันแตกต่างกันบ้างแต่ไม่ได้แปลว่าแตกแยกนะคะมันจะผสมกลมกลืนมันต้อง balance บางอย่าง นะคะตรงนี้ขึ้นมาด้วยเนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนให้เจอด้วยนะ แม่หมอขอดูเลขมงคลบ้างนะทีนี้นะ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะคะเลขมงคลของคุณ นะคะ แม่หมอว่าหนึ่งนะบางครั้งนะคะคำว่าโชคดีอาจจะเป็นเรื่อง หน้าที่การงานก็ได้ที่ประสบความสำเร็จมีโอกาสดีๆเข้ามาบางคนเหนื่อยแต่เริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆมีคนสนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาไพ่ที่ขึ้นมาหมอมินว่าหนึ่งเราควร ไหว้พระพุทธเจ้านะเราควรไหว้อยู่แล้วค่ะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมจะทำให้เรามีสติ2 The Sun คือองค์พระพิฆเนศนะคะที่ขึ้นมาด้วยนะ นะคะ High Priestess นะคะ Queen ถือถ้วย Temperance หมอเห็นมีเลขตัวเดียวนะคะมี6หรือ มี9นะคะตรงนี้นะ อ่ะ แม่หมอขอไพ่ แนะนำสุดท้ายความรักของคุณก่อนThe Judgment ขึ้นมาบุญธรรมกรรมแต่งเนาะ ใช่แล้วก็ไม่แคล้วกันแล้วค่ะถ้าไม่ใช่มันเป็นแต่แค่วิบากมาแล้วเหน็ดเหนื่อยมันต้องจบไปเพื่อเราเริ่มต้นใหม่แต่ถ้าคู่บุญคู่กรรมมันก็ตั้งตัดกันไม่ขาด อย่าลืมนะคะคู่บุญคู่กรรมหมายถึงบุญก็มีกรรมก็มีทำให้มีอุปสรรคมีปัญหาได้ฝ่าฟัน นะคะ ไพ่จะแนะนำยังไง Emperor The Empress นะคะโอ้ไพ่ ตีคู่มา Queen ถือถ้วย The Sun Temperance หมอมินว่านะคะถ้าท่านใดที่โสดอยู่ นะคะ ตรงนี้หรือคุณตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ที่รู้สึกว่ามันเหน็ดเหนื่อยถึงเวลาแล้วที่ชีวิตคุณ The Sun มีความสดใส มีความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานความรักก็เหมือนกัน หมอมินว่าโสดมีโอกาสได้พบเจอ Emperor คือไพ่ราชา คือไพ่จักรพรรดิ The Empress ไพ่จักรพรรดิดีๆคุณจะได้เจอคู่บุญคู่กัลยาณมิตร คนที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณให้มันดีขึ้นให้อบอุ่นและเติมเต็ม เป็นความรักที่ดีงามเกื้อกูลคุณ นะคะทางนี้ถ้าคนโสดนะ แต่ถ้าเป็นคนเดิมมันขึ้นอยู่กับคุณนะแม่หมอว่าจะมีคนเดิมๆวนกลับมา มาง้อคุณ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะรับไว้ไหม แต่สิ่งที่หมอจะ บอกเป็นแนวทางคุณว่า ถ้าคนคนนี้วนเวียนมาหลายรอบคนเราผิดพลาดได้นะคะ แต่ไม่ใช่กลับไปกลับมาแล้วเหมือนเดิม ไม่เคยชัดเจนทำเราเสียใจเหมือนเดิม อันนี้คุณต้องพิจารณาใหม่เนาะหัวใจเราทั้งดวงนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณมากมาย ชาวราศีกรกฎอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิป ถ้าดูดวงส่วนตัว ID Line ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะคะ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนที่จะทักเข้ามา สวัสดีค่ะ